ตรวจ ATK กันมาแล้วใช่ไหมครับ ในบริเวณงานอย่าลืมเว้นระยะห่าง และสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาด้วยนะครับ ภายในงานนี้เราจะมีการถ่ายภาพ บันทึกวิดีโอ และไลฟ์กิจกรรม ผ่านทาง Facebook และ YouTube Channel ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเพื่อประชาสัมพันธ์กิจกรรมของคลื่นลูกทุ่งเน็ตเวิร์กด้วยนะครับ หากท่านไม่ยินยอมให้มีภาพของท่านปรากฏในสื่อดังกล่าว กรุณาแจ้งเจ้าหน้าที่ของเรานะครับ บรรยากาศแบบนี้ ความสนุกแบบนี้เกิดขึ้นแล้วครับ Network on Tour ที่ศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์คติดถนนสายเอเชีย บริเวณอีเวนต์พาร์คเอลานกิจกรรม ติดลานจอดรถด้านหลัง ตั้งแต่ 10 โมงเช้า วันเสาร์ที่ 2 กรกฎาคม พร้อมคอนเสิร์ตจากศิลปิน เต้วัชสัน เบียร์คิมหัน เอนภศร บอสธีรพงศ์ การทัศนะ ดำ ดัสกร นุชวิลาวัน สาวแย้เจติยา และยิ่งยงยอดบัวงาม ศิลปินลูกทุ่งเต็มเวที ดีเจก็เต็มเวที ดีเจแบงค์ ดีเจเอ ดีเจเบียร์ ดีเจแอนนี่ ดีเจเต้ ดีเจนางฟ้า และดีเจนอง และนี่คือบรรยากาศความสนุกสนานของงาน Network on Tour ที่ศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์ค จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ลมปากเอาลมปากเอาอย่างนี้ก็ลมปากเอาโทษทีพี่ลมปากเอา
สั่งเสียเป็นคำสุดท้ายที่อยากบอกเธอ ว่ารักเธอเกินกว่าจะเสียให้ใครได้
วอนหลวงพ่อช่วยทีเรื่องนี้หรือจะช่วยไหว เมื่อก่อนมีคนสนใจ ใหญ่จึงไม่มอง
ได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้ไหม ได้โปรดอย่าทิ้งฉันไป ฉันทนไม่ได้
โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอม
เสียเงินละไปเบิดบ่น้อย เสียเงินละไปเบิดบ่น้อย เงินไหลไปเลี้ยงสาวอ้อแต่เจ็บละนอแต่เฮ็ดหยังบ่ได้ บ่ได้บ่ได้บ่ได้ โตอา
น้ำตา ที่ไหลย้อยแม่นานก็คงเหือดหา ลมพัด
เมียคือดวงใจเป็นยอดที่วันเป็นขวัญชีวิต ที่ก้าวมาถึงจุดนี้เพราะได้เมียดีเป็นสีกมล
ความสนุกแบบนี้จะมีต่ออีกครั้งที่ไหน ติดตามได้ที่ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี เส้นหมี่อบแห้งไวๆยอดขายอันดับหนึ่งของไทย เส้นหมี่อบแห้งไวๆเหนียวนุ่มไม่ขาดตอน เกรกคูบำรุงร่างกายมีจำหน่ายตามร้านขายยา และเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศ กาแฟโกลโบริ หอมเข้มเต็มรสกาแฟแท้ กาแฟโกลโบริ สดชื่นไปกับคุณ Call Center 0919942559 ยาดมตราถ้วยทองมี 2 กลิ่น กลิ่นลาเวนเดอร์หอมละมุน และกลิ่นเลมอนหอมชื่นใจ จากทาถูทาถู สู่สูดดม สูดดม ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร ปวดท้องท้องเสียขับลมแน่นท้อง ไม่มีแอลกอฮอล์และน้ำตาล ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร ผลิตภัณฑ์ฟาร์มอโกร ฟาร์มอโกรมองไกล ใส่ใจคุณภาพ และศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์ค จังหวัดพระนครศรีอยุธยา